สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวกล้อง Vstarcam นะครับผมตัวนี้เป็นโมเดล ซี เอส หกสิบสี่ นะครับผมตัวนี้จะเป็นกล้องที่ใช้ภายนอกกันน้ำได้หมุนได้ ความคมชัด สาม ล้านพิกเซล รุ่นนี้เป็นรุ่นนิยมนะครับ เป็นรุ่นนิยมเป็นรุ่นขายดี เดี๋ยวผมจะ unbox มาให้ดูแล้วก็จะสาธิตวิธีการติดตั้งด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกล่อง ซี เอส หกสิบสี่ รุ่นนี้เขามีอะไรแถมมาให้บ้าง แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมันติดตั้งยังไงใช้งานยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะ unbox มาให้ดูมาดูสเปคกันนะครับผมนี่นะครับหน้าตาของเจ้าตัวกล่องก็จะเป็นกล่องสีฟ้าขาวนะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันว่าในกล่องเขาให้อะไรมาบ้างนะครับในกล่องก็จะมีนี่สติกเกอร์นะครับสติกเกอร์ของ Vstarcam มีคู่มือนะครับคู่มือสมุดเล่มสีฟ้านะครับ รุ่นนี้จริงๆอ่ะผมได้ทำรีวิวตั้งแต่เป็นตัว demo ตัวสีขาวเลย แต่ผมยังไม่เคยทำตัวจริงที่มันเป็นตัวสีดำนะครับ วันนี้ขอมาทำคลิปรุ่นนี้หน่อยนะ ในกล่องก็จะแถมมาให้ครบชุดเลยมีอะแดปเตอร์นะครับ มีอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์ สอง แอมป์นะ ตัวสีดำสายยาว สอง เมตร มีพุก มีน็อตนะครับ มีปลอกสายแลน แถมมาให้ครบเลยนะครับ ใส่ bubble กันกระแทกมาอย่างดีนะครับ นี่นะครับพุกน็อต โอเค ของแถมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ใจความสำคัญของกล้องตัวนี้ก็คือ มันเป็นกล้องที่ขายดีมาก เป็นกล้องที่ขายแบบขายดีมากๆนะครับ เป็นกล้องที่มีครบทุกฟังก์ชันนะครับ body นี้ภายนอกกันน้ำได้ ความชัด สาม ล้าน เป็นระบบไฟ แอล อี ดี กับอินฟราเรดทำงานร่วมกัน บันทึกได้ทั้งภาพและเสียง คุยตอบโต้กล้องได้ ช่องเสียบ Memory Card อยู่ใต้เลนส์กล้องตรงนี้นะครับ ตรงช่องเสียบ Memory Card เนี่ยจะมีปุ่ม reset อยู่ข้างๆที่เสียบเมมนะ ตัวสีขาวๆนะครับผม แล้วก็ตัวเลนส์เนี่ยจะเป็นความคมชัด สาม ล้าน จริงๆเนี่ยไอ้โมเดล ซี เอส หกสิบสี่ เนี่ยมันจะมี สอง รุ่นนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดจะเป็นโมเดล ซี เอส หกสิบสี่ คิว นะครับ ความชัด แปด ล้านพิกเซล แต่ตัวนี้เป็นรุ่นราคาถูกนะครับ ราคาไม่ถึงพัน ตัวนี้ราคาหลักร้อย ผมเลยจับมาทำรีวิว เพราะว่าตัวกล้องเนี่ยราคามันลงมาเยอะมากๆนะครับ มันลงมาเยอะมาก ถ้าพูดถึงสเปค แล้วก็ความคุ้มค่าในราคาหลักร้อยเนี่ย ผมก็ยังเชียร์รุ่นนี้ให้เป็นกล้องที่ใช้ดีอีกรุ่นหนึ่งนะ มันราคาหลักร้อยมันลงมาเยอะแล้วนะครับผม ตัวนี้เป็นกล้องที่รองรับ Wi-Fi สอง จี มีช่องเสียบไฟเลี้ยง แล้วก็ช่องเสียบสายแลนจะมีแค่สองเส้น จะมีไมค์อยู่ตรงนี้นะครับ มีไมค์มีลำโพงอยู่ด้านหลัง แล้วก็จุดหมุนเนี่ย ตัวนี้จะหมุนได้ประมาณ สามร้อยห้าสิบ องศานะครับ ปรับขึ้นปรับลงได้ เก้าสิบห้า องศา เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการติดตั้งนะครับ ตัวเนี้ยพอมันปรับปรุงมาเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วนะครับ เวอร์ชันล่าสุดก็ยังน่าใช้อยู่ แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมันราคาลงมาเยอะมากแล้วนะครับ ราคาหลักร้อย ถ้าพูดถึงความคุ้มค่าตัวนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันติดตั้งยังไงนะครับ เดี๋ยวนี้กล้องรุ่นใหม่ๆมันติดตั้งง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับผม โอเค เดี๋ยวลองมาดูกัน อ่า เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองติดตั้งกล้องให้ดูนะ ผมจะใช้แอปพลิเคชัน okam Pro นะ เป็นตัวติดตั้งนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะข้ามขั้นตอนวิธีการลงทะเบียนไปนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะครับ ยังไม่ได้โหลดแอป ยังไม่ได้ลงทะเบียน เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์วิธีการโหลดแอป ลงทะเบียนไว้ให้ที่ใต้คลิปนะฮะ โอเค พอลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ จะเจอกับหน้าตานี้นะ เดี๋ยวผมจะโยนภาพขึ้นหน้าจอทางด้านขวามือเลยดีกว่านะครับ ผมจะได้ทำไปพร้อมๆกัน ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เสียบไฟเลี้ยงเข้าตัวกล้องเลยนะครับ หลังจากเสียบไฟเลี้ยงนะครับ ตัวกล้องจะทำงานนะครับ จะหมุนหนึ่งรอบ ตัวมือถือเนี่ยก่อนติดตั้งผมแนะนำให้เชื่อม Wi-Fi สอง จี กับเปิดบลูทูธไว้ด้วยนะครับผม เปิด บลูทูธนะครับ
Please use app to configure Wi-Fi.
ห้ามลืมเลย เปิดบลูทูธต้องเปิดไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ติดตั้งกล้องง่ายขึ้นนะ เดี๋ยวลองดูนะครับผม พอกล้องทำงานแล้วเนี่ย ตัวแอปพลิเคชันมันจะไป detect กล้องเองไหม ตัวนี้จะเสียงดังฟังชัดนะ ครับ
Please use app to configure Wi-Fi.
เป็นตัวที่คุยตอบโต้เสียงดังฟังชัด แล้วก็ระบบไฟ แอล อี ดี กับอินฟราเรดคือแรงมาก แรงเลยแหละนะครับผม อ่า เดี๋ยวลองดูนะ เจอแล้วครับ มันเจอแล้วครับ เห็นไหมฮะ พอกดเพิ่มกล้องปุ๊บ มันจะมาแจ้งเลยว่าพบอุปกรณ์ใหม่นะครับ ไอ พี ซี นะครับ ให้เรากดเชื่อมกลับเลยนะครับผม กดปุ๊บนะครับ วิธีการเชื่อมต่อรุ่นใหม่ๆเดี๋ยวนี้ง่ายมากเลยนะครับ เอ่อ พอมาถึงหน้านี้นะ ให้เราใส่รหัส Wi-Fi บ้านเรา การเชื่อมต่อเนี่ย ถ้าเราไม่มั่นใจว่ากล้องเรา
Please use app to configure Wi-Fi.
อะรองรับ Wi-Fi ห้าจี ไหม ให้เชื่อมกับ Wi-Fi สอง จี ก่อนนะครับผม ให้เชื่อมกับ Wi-Fi สอง จี นะครับ พอเลือก Wi-Fi สอง จี เสร็จใส่รหัสผ่านเสร็จนะครับ ใส่รหัสผ่านเสร็จปุ๊บกดต่อไป แล้วก็ แล้วก็พอมาถึงหน้านี้ให้กดยืนยัน
Wireless is connecting, please wait.
ให้ฟังเสียงกล้องนะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกทางด้านซ้ายมือจะขึ้น ถ้าขึ้นแบบนี้
Wireless connection succeeded.
เชื่อมติด ถ้ากล้องพูดแบบนี้ก็เชื่อมติดนะครับ จะติดตั้งง่ายๆประมาณนี้เลยนะครับ กล้องรุ่นใหม่ๆติดตั้งง่ายมาก โอเค พอถึงขั้นตอนนี้นะครับผม ตรงนี้เขาจะให้เราตั้งชื่อกล้อง ถ้าเราไม่ตั้งกล้องจะชื่อ Wi-Fi กล้อง ศูนย์หนึ่ง นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะตั้งเราก็สามารถพิมพ์ตั้งชื่อได้จากตรงนี้เลยนะครับ หรือจะเป็นโรงรถประตูหน้าสวน ห้องรับแขกออฟฟิศสวนหลังบ้านอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ โอเค ผมเปลี่ยนใจไม่ตั้งชื่อนะครับ จะปล่อยให้กล้องมันชื่อ Wi-Fi กล้อง ศูนย์หนึ่ง ไปเลย กดเริ่มต้นใช้งาน แล้วก็ข้าม เริ่มต้นใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ง่ายๆแค่นี้เลย ตัวกล้องก็จะดีดเข้าแอปเองโดยอัตโนมัตินะครับผมพอมาถึงตรงนี้นะ ตรงนี้เขาจะให้เราเอ่อซื้อ cloud นะครับเขาจะให้เราซื้อ cloud เราไม่จำเป็นต้องซื้อนะครับ เราไม่จำเป็นต้องซื้อเลย cloud เนี่ยเรากดปฏิเสธไปเลยครับ ปฏิเสธนะครับ ตรงนี้ผมยังไม่เปิดสิทธิ์แจ้งเตือนนะครับ กดฉันรู้แล้ว แล้วก็สังเกตทางด้านขวามือบน มันจะมีคำว่าออนไลน์กับสัญลักษณ์รูป Wi-Fi ขึ้น ถ้ามันขึ้นคำว่าออนไลน์กด Play ได้เลยครับ ภาพก็จะมาทันทีประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวผมปรับความคมชัดเป็น Super เอช ดี ก่อน โอเค อ่า ประมาณนี้นะ เอ่อ ตัวกล้องมีฟังก์ชันมีลูกเล่นอะไรบ้างนะครับ อ่า เราเดี๋ยวลองมาดูกัน ตัวนี้จะมีตรวจจับความเคลื่อนไหวนะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหว ก็จะมีตรวจจับมนุษย์ด้วยนะครับ ตรวจจับความเคลื่อนไหว ตรวจจับมนุษย์สามารถเลือกได้นะครับ มีเอ่อเปิดไฟนะ เปิดไฟได้ ไฟก็สามารถเอ่อปรับระดับความแรงกี่เปอร์เซ็นต์ก็ได้ ตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ปรับระดับความแรงของไฟได้ด้วยนะครับ นี่ อ่า แล้วก็ตัวไฟเนี่ยสามารถกำหนดเวลาเปิดไฟได้ด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีของการตั้งค่าไฟนะ มันสามารถปิดเปิดได้ แล้วก็สามารถเอ่อปรับความแรงของไฟได้ด้วยนะครับ รุ่นนี้ อ่า มีเสียงไซเรน เสียงไซเรนก็จะดังประมาณนี้เลยนะครับ มีถ่ายรูปถ่ายวิดีโอ โหมดส่องกลางคืนมีให้เลือก สี่ แบบ ส่องคืนขาวดำ ส่องคืนสีนะครับ ส่องกลางคืนสี แล้วก็ส่องกลางคืนอัจฉริยะ ส่องกลางคืนแบบแสงดาวนะครับ ก็คือการปิดไฟทุกระบบนั่นเองนะครับ ใช้แสงธรรมชาตินะ เอ่อ วาดบริเวณตรวจจับติดตามร่างกายคนกรอบใบหน้านะครับ ผม ผมชอบเปิดไว้ มันเป็นการเทสระบบตรวจจับพลิกบนพลิกล่างมันก็คือการกลับภาพนั่นเองนะครับ ประมาณนี้นะ ลูกเล่นของกล้องรุ่นนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเทสขนาดภาพนะ ตัวนี้เป็นความคมชัด สามล้านพิกเซล เดี๋ยวลองมาดูขนาดภาพกันว่ามันได้ สามล้านพิกเซลไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะบันทึกที่ตัวแอปพลิเคชันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขนาดภาพกันว่ามันจะได้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก พี ไหม โอเคนะครับอ่า ได้ สองสามศูนย์สี่ คูณ หนึ่งสองเก้าหก พี เป็น สามล้านพิกเซลนะครับ เป็น สามล้านพิกเซล นี่ เดี๋ยวผมจะลองคุยตอบโต้กับกล้องดูนะ ฮัลโหล test ทดสอบ หนึ่ง สอง เช็ค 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 หนึ่ง สอง สาม test ทดสอบ เดี๋ยวผมจะลองฟังเสียงกล้องดูบ้างนะครับ ฮัลโหล เช็ค หนึ่ง สอง สาม อ่าเสียงก็จะได้ยินประมาณนี้เลย ตัวนี้เสียงดังฟังชัดใช้ได้นะครับผมประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอากล้องมาติดตั้งด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพที่ได้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ความคมชัด สามล้านพิกเซล ตอนนี้ราคามันถูกลงมาเยอะเลยนะครับผม แล้วก็เป็นกล้องอีกรุ่นหนึ่งที่ราคาหลักร้อยแล้วก็น่าเล่นมากนะครับ โอเค ใครสนใจสั่งซื้อนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ที่ใต้คลิปนะฮะ เดี๋ยวลองไปดูภาพกัน